เอาละฮะเรามาดูสินค้ากินเหล้าตัวนี้นะครับ เป็นเกมบิงโกกินเหล้านะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ จะประกอบด้วยกันนะครับ3ชิ้นนะฮะภายในกล่อง ก็ที่เห็นนะครับจะมีลูกบอลนะครับไว้ใส่ แล้วก็จะมีแก้วเหล้า อยู่6ใบนะฮะแล้วก็จะเป็นแกนหมุนนะครับนำแก้วเหล้าบรรจุลงไปในแกนเลยฮะ แต่ละแก้วนะครับจะมีสีอยู่6สีเช่นกันนะฮะซึ่งก็จะมีผู้เล่นได้ถึง6คนนะครับ ใส่ลูกบอลลงไปแล้วนะฮะลูกบอลตัวนี้ก็จะมีอยู่6สีนะฮะครับ เทลงไปเลยฮะทางฝาด้านบนมีที่เปิดอยู่ เอาละครับปิดฝานะฮะวิธีการเล่นไม่ยุ่งยากนะครับก็คือจะกำหนดเลยนะฮะว่ามีผู้เล่นกี่ท่านนะฮะ ภายในแก้วก็จะบรรจุน้ำต่างๆนะครับอย่างเช่นจะมีน้ำเปล่าบ้างแก้วหนึ่งมีเหล้าเพียวบ้างอะไรนะฮะแก้วหนึ่งมีเบียร์บ้างแล้วแต่ผู้เล่นกำหนดนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ผู้เล่นคนแรกจะหมุนเลยนะฮะหมุน ครับลูกบอลจะตกลงมา1สีนะฮะก็จะหยิบแก้วสีเขียวขึ้นมานะฮะ เอาละฮะแก้วสีเขียวถ้าเกิดแก้วนี้โชคดีเป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็กินนะฮะรอดไปนะฮะเอาละฮะตามผู้เล่นคนที่2หมุนเลยครับ เป็นสีเหลืองนะครับหยิบแก้วสีเหลืองขึ้นมาถ้าโชคร้ายนะครับแก้วนี้เป็นเหล้าเพียวหรือวอดก้านะฮะ ก็สาหัสเอาการนะฮะก็ต้องกินนะฮะตามเกมนะครับก็เล่นวนกันไปเรื่อยๆนะครับของเล่นชิ้นนี้ก็เหมาะแก่การไปเล่นตาม นอกสถานที่เวลาเราไปเที่ยวนะฮะหรือว่าไปค้างแรมบ้านเพื่อนนะครับก็เป็นสินค้าอบายมุขตัวหนึ่งเลยนะฮะที่น่าจะเล่นได้สนุกเลยนะครับ อย่าลืมนะครับคิดถึงของขวัญคิดถึงของเล่นคลิก giftyourhand.